รู้สึกยังไงกับเกมวันนี้นะครับ
เกมวันนี้ก็เป็นฟุตบอลที่สนุกสนานมากสมกับที่เป็นนัดสุดท้ายของ ครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ ก็วันนี้ เกมรุกของเรามีประสิทธิภาพแล้วก็ ทำความ ลำบากใจให้กับ กองหลังของจันทบุรีได้พอสมควร เพราะว่าจันทบุรีเป็นทีมที่ดีนะครับ อยู่อันดับเหนือกว่าเราก่อนแข่ง แล้วก็ เล่นนอกบ้านได้ดี การที่เราสามารถยิงประตูเขาได้ถึง 3 ประตู ก็ต้องถือว่าเป็นผลงานของ กองหน้าแล้วก็กองกลางที่ดีนะครับ ส่วนกองหลังวันนี้ก็เนื่องจากเราต้องการชัยชนะมาก แล้วก็อาจจะออกอาการเกร็งกันนิดนึงทำให้ 2 ประตูที่เสียก็ ในสายตาผู้ฝึกสอนก็น่าจะแก้ไขได้นะครับ หรือว่าถ้าเราเรียกว่าเสียง่ายไปนิดนึงนะครับ แต่เราก็ภูมิใจนะครับที่ จังหวัดที่ใหญ่ๆ จังหวัดที่มีฟุตบอลดีๆ อย่างจันทบุรีเนี่ยเรายังสามารถเอาชนะได้ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดที่ถามผมว่า ฟุตบอลวันนี้เกมการแข่งขันเป็นยังไง วันนี้เกี่ยวข้องกับกองเชียร์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ากองเชียร์เราเยอะมาก แล้วก็เต็ม สนามนะครับ สังเกตได้จากค่าผ่านประตู สังเกตได้จากจำนวนคนดูที่มองจากสนามขึ้นไปบนอัฒจันทร์ เป็นผู้เล่นคนที่ 12 นอกเหนือจาก 11 คนในสนาม ปัจจัยของชัยชนะวันนี้ตัดสินกันที่ 10 นาทีสุดท้ายเนี่ยกองเชียร์มีส่วนอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ฟุตบอลก็ใสสะอาด พวกเราก็เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ ขอบคุณชาวขอนแก่นที่ให้เกียรติทีมจังหวัดจันทบุรี เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจที่มาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับทีมจันทบุรีเนี่ยก็ได้รับคำชมเชยนะครับ ก็หวังว่า ครึ่งฤดูกาลหลังเลกที่2เนี่ยเราจะไปเยือนจันทบุรี ก็เราก็เชื่อว่าเราจะไป ด้วยความแข็งแกร่ง แล้วก็มีสวัสดิภาพทั้งไปและกลับมาหาชาวขอนแก่นนะครับ ขอบคุณครับ
เอาเลขแรกนะ
เอ่อ ไอเป้าหมายต่อไปในเลกที่สอง
<laughs> <laughs> <laughs>
ใน เลกที่สองเราก็
หวังว่าจะมีนักฟุตบอลดีๆ ซึ่งจะมาเสริมเราเพราะฟุตบอลลีกนั้นนะเป็นฟุตบอลที่แข่งกันยาวนะครับ 30 นัด เพราะฉะนั้นการติด ลงโทษแบนก็ดี การเจ็บของนักกีฬาก็ดี การมีธุระภาระก็ดีที่จะทำให้เขาอาจจะไม่พร้อมในนัดบางนัดเนี่ยเราก็หวังว่าข้อแรกก็อยากจะได้นักฟุตบอลมาเสริมนะครับ ข้อที่2ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณนายก อบจ.ขอนแก่นนะครับ แล้วก็คณะรองนายกคณะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เราก็หวังว่าท่านจะต้องมีเวลามาเชียร์เราทุกนัด เพราะว่ามันเกี่ยวกับกำลังใจเกี่ยวกับความมั่นใจของนักฟุตบอล ในเลขที่2ก็ต้องพยายามให้อยู่เลขตัวเดียวให้ได้ ถึงแม้ตอนนี้อันดับเราจะดี อยู่ที่ 15 คะแนนอยู่ที่อันดับ 5 ตอนนี้มี 20 คะแนน อันดับ 5 ก็ เราก็มีสิทธิ์ที่จะหวังที่จะคิดว่าเราก็อยากอยู่อันดับ 1 ใน 3 นะครับ ก็อยากให้พวกเรามีความสุขกันมากๆ ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเนาะ